คลิปนี้เป็นหางหางฟิล์มนะครับผมแถมแถมนะครับผมบรรยากาศการทำงานหน้างาน นะครับ อันนี้ก็ทีมงานของนายช่าง สมปองดูหงนะครับ ตะเบิดครับพี่น้อง นี่ นี่เนี่ยนะครับผมเป็นทีมงานที่ นายช่างปองอันนี้ก็ทำตั้งแต่กระต๊อบหลังเล็กของลุงบุญสวนนะครับผมเพิงหมาแหงนหลังแรกทำบ่อน้ำอ่างน้ำ ลอยนะฮะอันนี้นายช่างนายช่างใหญ่นะครับผม สำหรับชาวสิงห์บุรีที่จะติดตั้งหลังคาปิงปองเนี่ยหาช่างไม่ได้นะครับเดี๋ยวสามารถติดต่อ นายช่างสมปองดูโฮมได้นะครับพี่น้องนะเดี๋ยวลุงให้เบอร์โทรทาง ทางคลิปไว้นะครับเดี๋ยวจะจะเขียนไว้ให้นะครับผมนะ เพราะว่าในสิงห์บุรีเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีใครที่จะติดตั้งหลังคาปิงปองแบบนี้นะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมอาจจะมีคนอื่นทำได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่หลังคาปิงปองแบบนี้นะครับผมนะ เพราะว่าหลังคาแบบนี้เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดรอยขูดขีดตรงตรงฝ้าด้วยนะครับผมตรงที่ติดตั้งข้างบนด้วยนะครับผมแล้วก็ รู้จักที่จะใช้เขาเรียกอะไรตรงรอนสันรอนเพื่อที่จะ ปิดอีกรอนนึงนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับต้องใช้ประสบการณ์เยอะนะครับผมนะ อย่างในช่างสมปองดูโฮมของเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็น ช่างระดับจังหวัดระดับอำเภอนะแต่ว่าประสบการณ์ เยอะนะครับผมแถวนี้นี่เป็น ไปทำบ้านให้ชาวบ้านแถวนี้มาเยอะแล้วนะครับพี่น้องนะอ่าเดี๋ยวลุงจะให้เบอร์ไว้ ข้างล่างในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับใต้คลิปนะฮะ เป็นบรรยากาศหน้างานเนาะ วันนี้มีพัดลมมาบริการด้วยนะแต่อากาศเย็นด้วย นี่พอ อากาศเย็นนะฮะ แล้วก็มีหลังคาปิงปองอยู่ข้างบนเนี่ยก็ทำงานสบายใจขึ้นหน่อยนะครับผมนะ อ่ะคลิปนี้เอาแค่นี้ครับพี่น้องนะนี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้างานจริงๆนะครับ อันนี้เครื่องปั่นสี <laughs> ปั่นปูนปั่นสีปั่นปูน นะ อันนี้ครีมตัดเหล็กนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องมือของช่างเป็นแบบพื้นๆแต่ว่าผลงานนี่ ได้เต็มที่นะครับผม <laughs> บางที อย่างมือสมัครเล่นเนี่ยใช้เครื่องมือแบบนี้ไม่ได้ฮะเพราะว่าเราไม่มีฝีมือเราต้องใช้เครื่องมือดีๆหน่อย นะครับผมเพราะว่า ให้เครื่องมือช่วย <laughs> นะครับผม
เฮ้ยอะไรไปเสียบหัวมันต้องเสียบข้อข้อล่างมันเสียบ
อ้าวจากกันตรงนี้สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปแถมๆนะครับผม
ได้ก่อน